สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมฟาร์ม หอยเชอรี่สีทองและก็หอยสนิมนะคะ เดี๋ยวนะคะเราดูนี่ก่อนนะ อันนี้เราจะเป็นไข่นะเนี่ยไข่อวบมากเลย ไข่ของไข่สีทองนะคะเนี่ย เชอรี่สีทองนะคะ แต่ตัวเขาตอนนี้เขาก็เป็นไงเอ่ย คล้ำกันหมดแล้วเนาะเขาอยู่ในน้ำนานเพราะนั้นขี้ไคลจับน้ำเขาเนาะไอ้ขี้ไคลจับตัวเขาน่ะ แต่ไม่เป็นไรคือสวยมากนะคะฟาร์มนี้หอยสวยมากจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ผิดหวัง และขายถูกด้วยไข่อะนะคะ เดี๋ยวพี่แนะนำหน่อยครับว่าฟาร์มพี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านโนนยางครับ บ้านโนนยางตำบลกุดสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
อ่าฮะ ถ้าเข้ามาจากถนนใหญ่อุดรหนองคายเนี่ยเข้าไหม
ประมาณ 2 กิโลเมตรครับ
2 กิโลเข้าตรงไหนครับพี่ฮะ
เข้าหลังตลาดแม่ยุพิน
อ๋อตลาดแม่ยุพินเหรอคะอ๋อโอเคนะคะถ้าใครจะมาที่ฟาร์มของพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ครับ ครับผม ชื่อชัยชนะ
อ๋อพี่ชัยชนะนะคะก็มาเลยนะคะเข้า
ครับ
ตลาดยุพินแล้วทะลุมาเลยนะจะมีถนนทะลุมาบ้านโนนยางใช่ไหมพี่
ครับ ออกจากอุดรธานีมาทางจังหวัดหนองคายประมาณ
เออ
9 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ยูเทิร์นที่ตลาดแม่ยุพินตรงเข้ามาอีกประมาณ 2 กิโลเมตรครับ
อือหือ
ครับผม
เข้ามา
ก็จะมาถึงฟาร์ม
อ่า มีไม่มีชื่อฟาร์มใช่ไหมพี่
ยังไม่มีชื่อฟาร์มครับ
เอาพี่บอกเบอร์โทรเลย
แต่ว่าเรามีกลุ่ม
อ่าฮะ
หอยเชอรี่สีทองอุดรธานีครับ
อ่าฮะ
ผมมีสมาชิกทั้งหมด 12,000 คนในขณะนี้นะครับ
ครับ
เบอร์โทรครับ 093-419-7744 ครับ
โทรได้ตลอด
อยู่ตลอดเวลาครับ อยู่ทุกวัน
โอเค
ครับผม
หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ0812603858 นะคะทางนั้นใครสนใจหอยเชอรี่สีทองก็อย่าลืมโทรมานะคะสองเบอร์นี้ไม่ผิดหวังค่ะหอยดีราคาถูกนะคะเดี๋ยวพี่ขอไปดูตรงนั้นหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ บ่อนี้เป็นสีทองล้วนนะครับ
โอเค อือฮะ
รับประกันว่าไข่ออกมาฟักเป็นตัวได้สีทอง ทั้งเนื้อทั้งเปลือกครับ
อือฮะสีทองสวยมากใช่ไหมพี่อือหือโอ้
ทั้งเนื้อทั้งเปลือก บ่อนี้มีทั้งหมด500ตัวครับ
อ๋อ500 ตัว
เป็นพ่อแม่พันธุ์
เห็นไหมคะไข่เนี่ยสวยมากนะคะพี่เขาขายไม่แพงนะพี่ชัยชนะเขาขายถูกมากเลยแล้วหอยเขาก็ดีด้วยเห็นไหมคะมีแต่ตัวอ้วนๆเป็นหอยที่เจริญพันธุ์ดีมากแล้วนะสมบูรณ์พันธุ์มากแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหม
ครับพ่อแม่พันธุ์
นี่เห็นไหมคะเนี่ย ตัวเบอเริ่มเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะคะ นู่นตรงไข่ตรงนู้นก็เยอะเยอะนะคะไข่ตรงมุมนั้นนะคะเห็นไหมคะ โอเคนะมีทั้งหอยสนิมและก็หอยสีทองนะคะท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะโทรมาเลยนะคะ ทั้งสองเบอร์ที่กล่าวเมื่อกี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวนี้เบอร์ อันนี้แล้วพี่เขาขาย
อันนี้บ่ออนุบาล
โอเค
บ่ออนุบาลครับเพิ่งวางไข่ลง
อ่าฮะ
ประมาณได้1 สัปดาห์แล้วครับ
อืมแล้วพี่ขายไอ้แหนแดงด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ
เออพี่ขายยังไง
แหนแดงสำหรับทำพันธุ์นี่กิโลละ100 บาทครับ
โอเค
ถ้าสำหรับเกรดทำพันธุ์นะครับสวยครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แต่ถ้าเกรดทั่วไปก็ประมาณ80 บาทครับ
อันนี้ทำพันธุ์ไหมคะพี่เนี่ย
ไม่ครับ
แล้วโอ้มีสวยกว่านี้อีก
อันนี้ไว้ให้หอย
เอ้ยอันนี้ขนาดให้หอยกินโอ้เหรอครับเนี่ยโอ้สวยมากสวยมากนะคะสวยมากเลย
มีสวยกว่านี้อีกเยอะครับสวยกว่านี้เยอะสำหรับทำพันธุ์
ขนาดว่าทำขนาดว่า เออ ไม่ใช่รุ่นทำพันธุ์ยังสวยขนาดนี้ถ้ารุ่นทำพันธุ์จะสวยขนาดไหนนะคะโอ้
รุ่นนี้ไว้เลี้ยงหอยครับ
เห็นไหมฮะอันนี้ไว้เลี้ยงหอยเนาะโอ้ย สวยมากสวยมาก เห็นแล้วยังโอ้สวยมากเลย เนี่ย อันนี้จะเป็นหอยอะไรนะพี่นะ
หอยสนิมครับ
หอยสนิม
ก็เป็นหอยเชอรี่สีทองเหมือนกันครับเนื้อทองแต่ว่าเปลือกสีน้ำตาล
อ่า เอาพี่ลองจับขึ้นมาดูสิคะ
เขาเรียกชื่อพันธุ์เขาว่า หอยสนิม
อ่าฮะ
นะครับ
อ่า
ตัวโตครับเนื้อแน่นได้น้ำหนัก
เนี่ยอ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ตัวโต
อืม
เปลือกจะออกสีน้ำตาลหน่อยๆครับแต่ว่าเนื้อก็เป็นสีทอง
โอเค ครับ
เนื้อเป็นสีทอง
เนื้อแน่นเนาะเนื้อแน่นเนี่ยเหมาะสำหรับเลี้ยงเพื่อการบริโภคมากเนอะพี่เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
อืม
เหมาะสำหรับเลี้ยงเป็นหอยเนื้อครับ
แข็งแรงทนทานเลี้ยงง่ายโตเร็วนะคะ
ครับผม
น้ำหนักดี นะแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยด้วย แข็งแรงทนทานเอาเดี๋ยวดูนะ
ครับ
หมดหรือเปล่า เห็นไหมฮะ เนี่ยสวยมากเลย เห็นไหมคะ ไหนเอ่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ มานะคะ เอาชัดๆเอาชัดๆนะคะ
ตรงมุม
ตรงนู้นนั่นนะคะ
ตรงมุมซ้ายมือ
ซ้ายมือโอเคเนี่ยโอ้ยกรอบเป็นก้อนเลยหอยพี่ชัยชนะเขาสวยมากนะคะเนี่ยเห็นไหมคะโอ้ยนี่เหลืองอลามเลยนะคะเนี่ย นี่ดูสิคะเนี่ย ของดีนะคะ ซ่อนอยู่ในป่าในดงเฉยๆเนี่ยไม่มีคนรู้จักมันก็เลยโอ้ยจริงๆแล้วสวยมากๆมากๆเลยค่ะ นะคะท่านผู้ชมนะคะยังไงก็อย่าลืมติดต่อมานะคะ หอยสนิมต่อไปหอยสนิมเนี่ยจะเป็น ที่ต้องการของผู้บริโภคนะคะ เพราะว่า เขาเลี้ยงง่ายอ่ะแข็งแรงสมบูรณ์กินอาหารเก่งเลี้ยงง่าย กินอะไรก็กินอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงเพื่อการบริโภคเลี้ยงหอยสนิมดีที่สุดนะคะ เราขอแนะนำเลยจากการประสบการณ์การเลี้ยงเนี่ยระหว่างหอยสนิม เนี่ยเปลือกสีน้ำตาลนี่เนาะเปลือกสนิมนี่แหละกับเนื้อสีเหลืองสีทองก็แล้วแต่เนี่ยกับหอยเชอรี่สีทองเนี่ย ถ้าเพื่อการบริโภคเราแนะนำตัวนี้มากๆเลยนะคะ เลี้ยงง่ายโตเร็วนะคะเก่งน้ำหนักดีด้วยนะคะและตอนนี้ก็ยังเป็น หอยที่ขายตัวเหมือนเดิมนะคะ เป็นตัวเนี่ยนะคะขายตัวเท่านั้นเนื้อยังไม่มีขายนะคะ เนื้อยังไม่มีขาย เพราะนั้นใครเป็น ผู้ที่เริ่มคนแรกนี่ก็โหไปสบายมากนะคะ ขายพันธุ์หอยได้สบายเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะ เหมือนฝัน channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ